แล้วหนูก็รู้แล้วว่าใคร
อ่ะ มึงไม่ต้องมาตอแหล
เออ
มอสของมอสเป็นตัวละครเอกผู้ชายผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิง
หรอ
ก็ไม่ได้แต่ว่าไม่ได้เป็นเพลงประกอบ
อ่ะ
แล้วเป็นเพลงอะไร
เออ
เป็นเพลง T-pop
ที่ป
ฮะมาเวล
มาเวลโอเคตอบ
มีคนตอแหล
มีคนตอแหล
มีคนตอแหลค่ะ
ไม่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ผีหยุม
เกมจับผี ผู้เล่นจะต้องหยิบบทบาทว่าจะได้รับบทเป็นคนหรือผี หากผู้เล่นคนไหนรับบทเป็นผี ต้องแอ๊บให้เนียน อย่าให้คนจับผีได้
เออ
เล่นเกมจับผีกันดีกว่า
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ก็ไม่ได้ยากนะคะ นี่นะคะพร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ
ให้ทั้ง3คนหลับตากันก่อนค่ะ
มา
และคนที่ได้รับบทเป็นผีขอให้ยกมือขึ้นค่ะ โอเคยกมือเรียบร้อยทั้ง3คนลืมตาได้ค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะจับเวลาแล้วทั้ง3คนก็เริ่มถามคำถามกันได้เลยเริ่มจับเวลาค่ะ
ค่ะพี่แม็กมีเพลงของตัวเองปะ
ในเรื่องอะเหรอ มีนะมี
เอาหรอแล้วพี่มอสมีปะ
พูดภาษาอะไรคะ
อ่าอุ้ย มีแบบกุ๊ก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 อะไรอย่างงี้เยอะแยะไปหมดเลย
อืม
แล้วพี่มอสล่ะ
มี
มีอะไร
เพลง
หอยตาย
เธออะ
บี
ก็ถามมาสิ
หนังไทยหรือต่างชาติหรอ
ต่างชาตินะ
เออของมอสอะของมอส
มี เป็นชุดเป็นของตัวเองไหม
ไม่มีนะ
เออ
หรือว่ามีแล้วพี่มอสไม่ต่างชาติหรือเปล่า
ต่างชาติมีชุด
วาย
เออ
ต่างชาติมีชุดอีดอก
พี่แม็ก
หา
นานมาหรือยังหมายถึงว่าออกผลงานอะ
นานแล้วนะนานแล้วโอ้
เออ
ใช่
มีกี่ภาค
หลายอยู่ของบีมีกี่ภาคอ่ะ
ก็เยอะนะ
เอ
ค่อนข้างเยอะ
อ
ประมาณกี่ภาคบอกได้ไหมคะ
so
โส โส
อย่างต่ำ5
เออ
อ่า
อุ๊ย จริงเหรอ
เออ
จริง
เออ
แล้วหนูก็รู้แล้วว่าใคร
อ่ะ มึงไม่ต้องมาตอแหล
เออ
มอสของมอสเป็นตัวละครเอกผู้ชายผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิง
หรอ
พี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
อ่า
แล้วไม่เกี่ยวกับเพลงยังไงอ่ะ
อืม ก็มีอ่ะในเรื่องแบบว่ามีเพลงประกอบ
มียังไง
ใช
มีอะไรอย่างนี้ใดๆของบีมีปะ
่
มี
เออก็ต้องมีอยู่แล้วแหละเขาก็ตอบมีกันหมด
แล้ว ก็ไม่ได้แต่ว่าไม่ได้เป็นเพลงประกอบ
อ่ะ
แล้วเป็นเพลงอะไร
เออ
เป็นเพลง T-pop
T-pop
ฮะ
เกี่ยวกับอะไรหรอ T-pop อะไหนบอกเป็นต่างชาติ T-pop เป็นเพลงของไทยนะ
ก็ ไม่ทีถ้าเป็นต่างชาติเป็นหนังเป็นเพลงเป็น
อ่ะอ่ะอ่ะ
T-pop
ฮะ
ไปเรื่อยอีดอก
เออ เป็นหนัง
แล้ว
เออ
อะไรดีวะ
ในเรื่องมีผีปะ
มีนะ
หรอ
ผีอันนั้นอ่ะมันมีอะไรที่เป็นจุดเด่น
มีคาถาพี่มีคาถาปะมีคาถาไหม
มี
มียังไงเช่น
อุ้ยพูดไม่ได้สิพูดก็รู้หมดว่าคืออะไรเออ
Sample นิดนึงคาถา
คาถาเป็นทำนองคาถาเป็นทำนอง
ขนาดทำนองใดๆ
แล้วพี่ไปยุ่งอะไรกับเขาเนี่ย
ก็มันเหมือนกันน่ะ
ถามพี่เหรอ
เออ
ได้คำตอบได้คนในใจกันแล้วใช่ไหมคะ
เออ
ก็มาดูกันว่าใครจะตอแหลเก่งที่สุด
เออ
อ่ะโอเคให้โหวตกันค่ะคิดว่าใครชี้
ให้พวกพี่สองคนตอบก่อน
อ่ะชี้เลยชี้เลยพร้อมกัน 1 2 3
1 2 3
นี่ว่าบี
หนูนี่หนูพี่แม็กพี่แม็กคือโป๊ะตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวพี่มอสวะ
เธอได้แต่โป๊ะตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
แต่เพราะว่าทั้งคู่มันมีคนโป๊ะคนละแบบอันเนี้ย T-Pop
เป็นเพลง T-Pop
T-Pop
ฮะ
หนูว่า T-Pop เรื่อง T-Pop แต่ไม่รู้ว่าของฉันถูกหรือผิดนะนี่ว่า T-Pop อันนั้นเรื่องแบบตัวละครเป็นผู้หญิง
นี่คิดว่าตรง T-Pop เหมือนกันแต่ว่าของพี่แม็กไม่ได้คิดเพราะว่าคิดว่ามันเป็นคนละอันกันไงคนละเพศกันเออ
คิดว่าบทบาทหนังเรื่องนี้คนอยู่ในหนังเรื่องไหน
สี่พยางค์ปะชื่อหนังอะแฮร์รี่พอตเตอร์ เป็นไงล่ะชี้กูดีนะเป็นไงล่ะกูตอบได้เป็นไงล่ะอึ้งไหมล่ะ
และคำตอบก็คือคนที่เป็นผีก็คือ พี่มอส นอนเป็น
อ้าว มึงอะ T-Pop ทำไมก่อนยีดอก
ก็ทำไมโอน้องไง
อ๋อ เราไปไม่ถึง
เราเชียร์คืออะไรก่อนไม่เชื่อหนู
ลองเดาของพี่มอส มีชุดมียูนิฟอร์มเป็นของตัวเอง
มายูนิคอร์นเหรอ
ช่างเต่าชาวต่างชาติ
อีนั่นมาแอนนาเบล
โอ้ย
มียูนิฟอร์ม
The Nun The Nun สองพยางค์
Scream
อ่ะผีต่างชาติแบบ basic สุดเลยอะ
ไอ้นั่น Conjuring อะไรอย่างงี้ปะ
The Conjuring
เฉลยคือ
แดรคิวล่า
โอ้ยเดโครา
อ๋อ
basic มากเลยเดโครา
เออ basic สูตร
แต่ก็แบบอยู่เป็นทรงๆใกล้ๆกันไงมีความแบบแฮร์รี่พอตเตอร์เดคูล่า
ไม่ชอบเลยอ่ะไม่ชอบเป็นแบบอย่างนี้อ่ะตื่นเต้น
โอเคเดี๋ยวเราให้เล่นอีกหนึ่งเกมดีกว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลดลดลดดี
เออ เลิศ
และมาเล่นกันสู่รอบที่สอง
มันดูเจ็บให้อ่ะไปเอาไปลูกนึง แจกเลยเพราะว่าจะเป็นคนสวย
แจกเลย จบ
เป็นคนสวยทุกคนเป็นคนสวยหมด
บี
อ่ะ
จะเป็นผี ชีไม่น่าเป็นคนสวยได้อะรอบเนี้ยนี่ว่าเป็น
มึง เราต้องปิดตาก่อนไหมคะ
ปิดตาค่ะเดี๋ยวอ่ะและคนที่ได้รับบทเป็นผีขอให้ยกมือขึ้นค่ะ
อ่ะ
โอเคเอามือลงได้ค่ะให้ทุกคนลืมตาค่ะ
มันเหมาะกับหนูมากบทเนี้ย
เดี๋ยวเราเริ่มจับเวลากันดีกว่า
มันเป็น
หนังไทยไหมเธอได้หนังไทยไหม
ไม่ใช่หนังไทยได้หนังอะไร ได้หนังอะไร
เอเชียเอเชีย
ไอซี
รู้เลยอ่ะ
มีตำไหมมีตำ
เอเชียที่หนึ่ง
ไม่พี่จะเป็นหนังอะไร
ไหม ต่างชาติ
เป็นของเครือ
เครือสหพัฒน์
เออแบรนด์หนึ่งที่ทุกคนรู้จัก
เราต้องช่วยกันนะเราไม่ใช่ผีต้องช่วยกันนะ
ใช่มึงมันบอกไม่ได้เดี๋ยวมันโป๊ะแบรนด์หนึ่งที่คนรู้จักอะ
อ่ะ แบรนด์พอรู้จักแบรนด์อะไร
อุ้ยแต่น่ากลัวบีวันนี้บีน่ากลัวมากวันนี้เหมือนผี
โอเคช่างมัน อย่าเปลี่ยนเรื่องหนังค่ายไหนมาเวล หรืออะไรหรือ
อืม มาเวล
มาเวลโอเคตอบ
มีคนตอแหล
มีคนตอแหล
ตอบเลยเหรอ
มีคนตอแหลค่ะ
ไม่เป็นหนัง live action หรือว่าเป็น การ์ตูน
เป็นการ์ตูน
อ๋อ
โป๊ะ
เป็นอะไร
หนังไทยเลยค่ะ
เป็นหนังไทยเนาะอุ้ยของพี่
หนังเอเชียอะ
มี คนพากย์แบบเป็นคนไทยที่ดังๆมากเลยใช่ปะ
ไม่มีคนพากย์หมายถึงว่าเป็นพวกค่ายพากย์ใช่ไหม
มีใช่ปะ
ก็น่าจะมี
แล้วมีปะเป็นเอเชียหรืออะไร
อะไรคือเอเชียหรืออะไร
เป็นหนังไทยหรือหนังอะไร
มึงสลวนค่ะ
คือ ฟังถ้าคนภาคก็คือไปประเทศไหนคนภาคก็จะเป็นของประเทศนั้นตัวละครถูกเอามาทำเป็นของเล่นไหม
Yes
ทุกเรื่องมีของเล่นค่ะ
อะไรทุกเรื่องเป็นของเล่นก่อน อะไรก่อน
ขอโทษนะเป็นชู้กับผีเขาจะทำโมเดลผีเหรอคะ
ทำเป็น
ถ้าสมมติว่ามีเป็น magnet มีอะไรอย่างเงี้ยมีอะถังป๊อปคอร์นมี
แมกเนตคืออะไร
อ่ะหนูว่าตอนนี้หนูบริสุทธิ์แล้วหนูเป็นคนสวยก็เป็นแบบมัน
แล้วมอสเป็นอะไรอ่ะ
พี่มาเป็นอะไร
มอสเป็นอะไรอ่ะ
อยู่เป็นอะไรที่มันไม่ได้อยู่แบบเหมือนคนปกติอะ
มีคาถาอะไรไหมมี
ไม่มี
ถ้าเป็นแอเดียลมีคาถาค่ะเขามีเสียงค่ะ
เอาหรอกก็กูไม่เคยดูอ่ะ
โกหกละโกหกละ แล้วพี่เป็นเรื่องอะไรพี่บอกมาเลยเป็นเรื่องอะไร
มันบอกไม่ได้มันต้องบอกตอนหลังเดี๋ยวก็รู้อะแต่ว่าเอาข้อมูลอุ้ย
หมดเวลาหมดเวลา
โอ้ยอีดอกยากจัง
ให้เริ่มแบบคิดว่าใครก่อน
ประเด็นคืออะไรรู้ไหมพี่ไม่มีคนสงสัยหนูเลยหนูไม่ได้รับคำถามจากใครเลยอะนอกจากว่าผมยาวอะไรอย่างเงี้ยถ้าหนูไม่พูดว่าอยู่บนหอคอยก็ไม่มีคนถามหนูเลย งงอะ
อยากพูดบ้างอยากตอบ
เป็นคนสวย
อ่ะแล้วบทนางตอแหลแล้ว
คิดว่าบีชีแอปเหมือนแบบว่าแอปว่าตัวเองไม่ใช่ตั้งแต่แรกแล้วก็แบบรับบทเป็นนางแบบนางผู้นำอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกคิดว่าอีมอสพอมันดูแบบโลกแรกอะหรือว่าจะเป็นแบบ feel น้องสองหัวอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอหลังๆคือแบบมีสิทธิ์เป็นนางเหมือนกันนะรอบเนี้ย
ว่าเป็นพี่มอสเหมือนกัน แต่พี่แม็กก็ตอแหลเก่งเหมือนกันนะ
อย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวก็รู้
จริง
อ่ะโอเคงั้นคำตอบสุดท้ายของแต่ละคนค่ะชี้เลย1
ยากอ่ะอันนี้ยาก
2 3คิดว่าตัวละครในเนี้ยอยู่ที่ไหนก่อน
อยู่บอกค่ายก่อน
อ่ะบอกค่ายก่อนบอกค่ายก่อน
ดิสนีย์ไหม
Disney Plus
ดิสนีย์ไหม
Disney Plus Hotstar
มัน
ชื่อค่ายเลย
พอมันมีดิสนีย์ปุ๊บอะเราอาจสองคนจะเป็นนางเอกไง
เออ
เขาอาจจะเป็นเออร์ซูล่าก็ได้ในแอเรียลไปเป็นตัวโกงไงจริงเขานี่แหละ
มึงก็เฉลยมาเลยค่ะ
ไม่แต่พี่ชี้หนู
อืม
ไม่จะบอกว่าของเนี้ยคือจริงๆสงสัยพี่แม็กมาตั้งแต่แรกแต่เราลองเชิงโดยการแบบบอกว่าคิดว่าเป็นบีลองดูว่าพี่แม็กเขาจะมีเหตุผลอะไรแล้วเขาก็พูดว่าแบบตอนแรกสงสัยมอแล้วก็ตอนนี้สงสัยบีละเมื่อเพื่อที่จะให้ความเห็นน่ะตรงกับเราหาพวกแล้วเราก็ชี้ ใช่แต่เนี่ยเป็นเจ้าหญิงแน่นอน
อ่ะและคำตอบก็คือ คนที่ได้เป็นผีนั่นก็คือ
หนูค่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ผีตานีประจำต้นกล้วยค่
เอาดีๆก็เหมาะสมอยู่
เอานี่ก็
จริง
พี
แล้วคือโปะตั้งแต่แบบว่าหนังไทยแล้วนะ
่
เออไม่หนังอะไร
เอเชียเอเชีย
เอเชีย
รู้เลยอ่ะ นี่แบบบางทีมันยากตรงไหนรู้ปะมันยากตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่าอีกสองคนมันได้ตัวละครเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยเราพยายามให้มันหลุดแล้วมันแบบอีนี่มาเรื่องดีนี่พัดอ่ะกูไปมูหลานได้เอเชียเอเชีย
เอเชีย
ไม่แล้วประเด็นคือน้องอ่ะไม่เคยดูแอเรียลด้วย
จริงชีไม่เคยดู
ฮาแล้วได้อะไรอ่ะ
แอเรียลไง
จริงเหรอ
หนูได้ลาพันเซล
เพราะว่า
ชอบมาก
ชีก็พูดอยู่ว่าบอกมาเลยว่าเป็นแอเรียลแล้วก็บอกว่ากูไม่เคยดูไงอะไรเงี้ย
โอเคค่ะวันนี้ก็คือจบแล้วจบ
จอยจอย
จอยมาก
เกม เป็นไงบ้าง
อุ๊ยชอบมากจะบอกว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีโอกาสเล่าเรื่องผีที่ไหนแม้กระทั่งในรายการของตัวเองก็โดนตัดออก
เออ
อะไรนะมูดของเขาคือต้องการคนจริงจังซีเรียสหนูพยายามเต็มที่แต่มันออกมาตลกมันออกมาขำมันไม่น่ากลัวก็เลยเป็นคนหนึ่งที่โดนตัดสิทธิ์เรื่องผีแต่รายการพี่เปิดโอกาสให้หนูได้มาเล่าหนูต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ
นี่ก็ดีใจค่ะได้มาแบบมันแบบ joy ดีแหละตอนแรกพี่หนูกดดันนะแบบอุ๊ยเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาเล่าเรื่องผีที่เราแบบไม่เคยเจอสุดท้ายแบ่บพอมาเล่าแบบได้
ใช
relax ได้ปลดปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่ามันเป็นธีมแบบกระเทยเล่าเรื่องผีอะเนาะ
เราว่าบรรยากาศกองถ่ายมันสนุกด้วยแหละ
ใช่ พี่ๆน่ารัก
ด้วยความที่แบบเนี่ยสถานที่ location แล้วแบบจัด prop จัดอะไรมันน่ารักแล้วก็ทีมงานเราแบบ enjoy กัน
Enjoy มากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนี้ด้วย
enjoy น่ารักค่ะ
สุดท้ายเดี๋ยวให้ทั้ง3คนฝากช่องทางการติดตามของตัวเองได้เลยค่ะ
ก็พวกเรา3คนนะครับก็เป็นตัวแทนของช่องตู้ซ่อนหมี
ค่ะ
เป็นแบบช่องเกี่ยวกับ challenge
ความสนุกโปกฮา
เล่นเกมความสนุกสนานต่างๆอยากเห็นพวกเรา3คนก็เข้าไปดูในช่องตู้ซ่อนหมีได้นะครั่บ
ใช ค่ะแล้วก็บริษัทเราสองคนก็อยู่ใกล้ๆกัน
มี
ใช
เนาะไม่ได้
ใช่มี
่
ไกลกันมาก
ช่องทางไหนบ้างคะน้องบี
มีทั้ง IG Twitter TikTok แล้วก็ YouTube ด้วยค่ะอยากดู
YouTube
challenge แนวไหนก็ไปดูตามแพลตฟอร์มนั้นๆเลยเนาะ
ใช่
ไม่แน่นะคะอนาคตอาจจะเจอพี่ๆนะคะช่องพรีมเนี่ยมา
ช่องทางเลย
collab กับเราด้วยเหมือนกันมาเล่นเกมมาแตกแตนด้วยกันเนาะ
มาแตกแตนด้วยกันขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณคร
ค่ะอย่าลืมกดไลค์
ขอบคุณนะค
ับ
กดแชร์ด้วยเด้อ
ะ ใช่ บ๊ายบาย
บีสามารถทำอะไรได้แบบพลังพิเศษของตัวเอง
ไม่มีแต่ว่าเป็นแค่คนเป็นตัวละครที่สวยๆแล้วให้ผู้ชายมาโหวต
ฮะ
กูว่ามีคนโป๊ะคนหนึ่งสักคนไม่มึงก็มึง
กูรู้เลยรู้เลย
โหวตคนนี้
พี่มอสค่ะ
พี่แม็ก
ถ้าผิดรอบเนี้ยหนูให้พี่ทุกคนเลยนะเข้าห้องน้ำไปอมขี้มาบ้วนใส่หน้าหนู
มันพูดทุกรายการค่ะ
อมมาเลย อมขี้มาบ้วนตั้งแต่ต้องอมมาบ้วนเลยนะหนูยอม
โอเค